สวัสดีค่ะ ห้องเรียนครูเจี๊ยบมาแล้วจ้า ก่อนจะเริ่มเรียนฝากกดติดตาม กด subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งด้วยนะคะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ
ค่ะดูหน้า สิบสาม นะคะนักเรียน หน้า สิบสาม ให้นักเรียนแสดงการแยกตัวประกอบของจำนวนนับโดยใช้การคูณนะคะนักเรียน เราจะเริ่มข้อที่หนึ่งก่อนนะคะ ข้อที่หนึ่ง สิบแปด นะคะ ตั้งก่อน สิบแปด นะคะ สิบแปด ครูเจี๊ยบเห็นเป็นเลขคู่นะคะ ครูเจี๊ยบก็จะใช้จำนวนเฉพาะนะคะ สอง เข้ามาคูณนะคะ สองคูณอะไรได้คำตอบคือ สิบแปด ค่ะ สองอะไรคะ สอง เก้า สิบแปด ใช่ไหมคะ แล้วเราสังเกตไหมคะว่า เก้า ตัวเนี้ยยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะ เราจะแยกเข้าไปอีกนะคะ แยกตัวประกอบเข้าไปอีก อ่า เก้า นะคะ เกิดจากอะไรคูณกันคะ โดยใช้จำนวนเฉพาะนะคะ ก็คือ สาม คูณกับ สาม ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราเขียนต่อได้เลยก็คือ ยกตัวเดิมมานะคะ คือ สอง คูณอ่ะ จากนั้นก็คือนำสามกับสามมาคูณกันนะคะ ก็จากนั้นก็คือมันเป็นจำนวนเฉพาะทั้งสามตัวแล้วนะคะ ไม่ต้องแยกตัวประกอบแล้วนะคะ ก็เขียนต่อ เขียนตอบได้เลยค่ะ ตอบ ดังนั้น สิบแปด เท่ากับ สอง คูณ สาม คูณ สาม นะคะ ต่อไปข้อสอง ยี่สิบหก เขียนก่อนนะคะ ยี่สิบหก เท่ากับ ยี่สิบหก ครูเจ๊ก็เห็นเป็นเลขคู่ ก็ใช้จำนวนเฉพาะคือ สอง นะคะ มาคูณนะคะ สองคูณอะไรได้คำตอบคือ ยี่สิบหก คะ สองคูณอะไรคะ มีตัวเดียวก็คือ สิบสาม เราก็ตอบได้เลยนะคะว่า ดังนั้น ยี่สิบหก เท่ากับ สอง คูณกับ สิบสาม ข้อสาม สามสิบสอง นะคะ อ่า สามสิบสอง เป็นเลขคู่อีกแล้วนะคะ ครูเจี๊ยบก็ใช้ สอง ในการคูณนะคะ สอง คูณกับอะไรได้คำตอบคือ สามสิบสอง ค่ะ สอง คูณอะไรคะ สอง คูณกับ สิบหก นะคะ สิบหก ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะคะ ดังนั้นเราจะต้องแยก สิบหก นะคะ สิบหก ในเมื่อครูเจี๊ยบเห็นเป็นเลขคู่นะคะ ครูเจี๊ยบก็จะนำมาคูณด้วย สอง สอง คูณอะไรได้คำตอบคือ สิบหก คะ สอง คูณกับ แปด นะคะ อ่า ครูเจี๊ยบก็จะแยกต่อ นำตัวนี้ก่อนลงมาข้างล่างก่อนนะคะ ก็เป็น สอง คูณกับ สอง คูณกับ แปด นะคะ จากนั้นสังเกตไหมคะว่า แปด ตัวเนี้ยก็แยกได้อีกนะคะ แยกเป็นอะไรคะ อะไรคูณกันได้คำตอบ แปด คะ ใช้จำนวนเฉพาะนะคะ ก็คือ สอง คูณกับ สี่ นั่นเองนะคะ เราก็นำตัวเดิมก็คือตัวนี้เขียนลงไปก่อนข้างล่างนะคะ ก็คือ สอง คูณกับ สอง นะคะ จากนั้นก็นำที่เราแยก แปด นะคะ มาเขียนก็คือ สอง คูณกับ สี่ แต่สังเกตไหมคะว่า สี่ เนี้ยก็ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะ ก็ต้องแตกเข้าไปอีกนะคะ สี่ เกิดจากอะไรคะ เกิดจาก สอง คูณกับ สอง ใช่ไหมคะ เราก็นำตัวเดิมนี้นะคะ เขียนลงไปข้างล่างก่อนนะคะ แล้วก็จะนำพวกนี้นะคะ ไปเขียนต่อนะคะ อ่า แต่เริ่มเลยก็คือ สอง คูณ สอง คูณ สอง คูณ สอง และคูณ สอง นะคะ ดังนั้นก็ตอบได้เลยนะคะ ดังนั้น สามสิบสอง เท่ากับ สอง คูณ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  สอง มีทั้งหมด ห้า ตัวเนาะ ต่อไป สี่สิบสอง ค่ะ สี่สิบสอง นะคะ เป็นเลขคู่ ครูเจี๊ยบก็จะนำสองมาคูณค่ะ สองคูณอะไรได้คำตอบคือ สี่สิบสอง คะ สองคูณกับ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ต่อไป ยี่สิบเอ็ด แตกได้อีกไหมคะ ยี่สิบเอ็ด ยังแตกได้อยู่นะคะ เราจะดูสังเกตได้ยังไงว่าจะแตกได้อีกไหม เพราะว่า ยี่สิบเอ็ด ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะคะ นักเรียน ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะ เราก็แตกเข้าไปอีกค่ะ นำตัวเดิมเข้ามาเขียนนะคะ ยี่สิบเอ็ด เกิดจากอะไรคูณกันคะ เกิดจาก สาม คูณกับ เจ็ด นะคะ ดังนั้นเราก็ตอบได้เลยค่ะ ตอบ ดังนั้น สี่สิบสอง เท่ากับ สอง คูณ สาม คูณ เจ็ด ข้อห้า แปดสิบแปด นะคะ แปดสิบแปด เป็นเลขคู่อีกแล้วนะคะ ครูเจี๊ยบก็คูณด้วย สอง นะคะ อ่า คูณด้วยสอง สองคูณอะไรได้ แปดสิบแปด คะ สองคูณ สี่สิบสี่ นะคะ สี่สิบสี่ ยังแยกได้อีกนะคะ เราก็เขียน สอง ก่อน สี่สิบสี่ เกิดจากอะไรคะ เกิดจาก สอง คูณกับอะไรคะ สอง คูณกับ ยี่สิบสอง นะคะ ยี่สิบสอง ก็แยกได้อีกนะคะ เราเขียนตัวเดิมก่อน ยี่สิบสอง เกิดจากอะไรคะ เกิดจาก สอง คูณกับ สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ อ่า ก็ตอบได้เลยค่ะ ดังนั้น แปดสิบแปด เท่ากับ สอง คูณ สอง คูณ สอง คูณ สิบเอ็ด นะคะ อ่า ต่อไปข้อ หก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะคะ เกิดจากอะไรคะ เป็นเลขคู่ครูเจี๊ยบก็นำสองมาคูณก่อนนะคะ สองคูณอะไรได้คำตอบ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คะ สองคูณกับ หกสิบสอง ใช่ไหมคะ ต่อไป หกสิบสอง ก็ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะ เราก็แตกอีกนะคะ อ่า หกสิบสอง เกิดจากอะไรคะ เกิดจากครูเจี๊ยบก็จะคูณด้วยสองเหมือนเดิม เกิดจากคูณกับ สอง คูณกับ สามสิบเอ็ด ใช่ไหมคะ อ่า สามสิบเอ็ด แตกไม่ได้แล้วนะคะ นักเรียนเราก็ตอบได้เลยค่ะ ดังนั้น หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เท่ากับ สอง คูณ สอง คูณ สามสิบเอ็ด ต่อไปหน้า สิบสี่ นะคะ ให้นักเรียนแสดงการแยกตัวประกอบของจำนวนนับโดยการใช้วิธีการหารนะคะ อ่า วิธีการหารก็เราจะใช้วิธีการหารสั้นนะคะ ในการหาในการแยกตัวประกอบนะคะ อ่า เรามาเริ่มที่ข้อหนึ่งนะคะ ครูเจี๊ยบจะตั้งตั้งหารก่อน ด้วยหารสั้น อ่า เขียน ยี่สิบ ข้างในเนาะ เป็นการหารสั้น อ่า เราจะรู้ได้ไงนะคะ ว่าเราจะเอาเลขอะไรมาหารนะคะ ถ้าเป็นครูเจี๊ยบก็คือเมื่อเห็นเป็นจำนวนคู่แบบนี้นะคะ ครูเจี๊ยบจะใช้สองในการหารเสมอ เนื่องจากสองเป็นจำนวนเฉพาะอยู่แล้วนะคะ อ่า ครูเจี๊ยบก็จะเริ่มที่สองก่อนค่ะ สองหารสองได้หนึ่งนะคะ สองหารอะไรได้ศูนย์ ก็คือสองคูณศูนย์นะคะ ได้ศูนย์ ได้คำตอบคือสิบนะคะ แต่สิบยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะ เราก็หารต่อได้อีกนะคะ อ่า ครูเจี๊ยบก็จะหารต่อ อะไรหารสิบได้ลงตัวบ้างนะคะ ครูเจี๊ยบจะเริ่มที่สองก่อนเป็นเลขคู่นะคะ สองหารสิบได้เท่าไหร่คะ ได้ห้า อ่า ห้า เป็นจำนวนเฉพาะพอดีเลยนะคะ เราก็ตอบได้เลยนะคะ ครูเจี๊ยบจะตอบว่า ดังนั้น ยี่สิบ เท่ากับ สอง คูณ สอง คูณกับ ห้า อ่ะ ต่อไปข้อสองค่ะ สี่สิบแปดนะคะ ครูเจี๊ยบก็ใช้วิธีหารสั้นนะคะ เป็นเลขคู่อีกแล้ว ครูเจี๊ยบก็จะใช้จำนวนเฉพาะคือสองเข้ามาหารเนาะ สองคูณอะไรคำตอบคือสี่คะ สอง สอง สี่ ใช่ไหมคะ สองคูณอะไรได้คำตอบคือแปดค่ะ สอง สี่ แปด นะคะ ยี่สิบสี่ ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะ ครูเจี๊ยบจะหารต่อนะคะ หารต่อด้วยสองนะคะ เป็นเลขคู่ สองคูณอะไรได้สองคะ สอง หนึ่ง สอง สองคูณอะไรได้สี่คะ สอง สอง สี่ นะคะ ต่อไป สิบสอง ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะ ครูเจี๊ยบก็จะหารต่ออีกค่ะ หารต่อด้วยสองแล้วกันนะคะ อ่า สอง คูณอะไรได้สิบสองคะ สอง หก สิบสอง นะคะ อ่า หก ก็ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะอีก ก็หารต่ออีกค่ะ ครูเจี๊ยบจะหารด้วยสองเหมือนเดิมนะคะ สองคูณอะไรได้หกคะ สอง สาม หก อ่า ดังนั้น สาม เป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะคะ เราตอบได้เลยนะคะ อ่า ครูเจี๊ยบจะตอบตรงนี้ว่า ดังนั้น สี่สิบแปด เท่ากับ สอง คูณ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  สาม นะคะ มีสองทั้งหมด สี่ ตัว อ่า โอเค ไปข้อสามนะคะ ห้าสิบหก ค่ะ อ่า ห้าสิบหก หาร นะคะ ห้าสิบหก เป็น อ่า เลขคู่ ครูเจี๊ยบก็จะหารด้วยสองอีกแล้วนะคะ สอง คูณอะไรได้คำตอบไม่เกินห้าค่ะ สอง สอง สี่ ใช่ไหมคะ เอาห้าลบสี่ค่ะ ห้าลบสี่เหลือหนึ่งนะคะ เขียนหนึ่งหน้าหก กลายเป็นสิบหกนะคะ สองคูณได้อะไรได้คำตอบไม่เกินสิบหก หรือได้สิบหกพอดีคะ สอง แปด สิบหก ใช่ไหมคะ อ่า ได้เลขคู่อีกแล้วนะคะ เราก็หารต่ออีกค่ะ ครูจะจะหารด้วยสองเหมือนเดิม สองอะไรได้หนึ่งสองคะ สอง หนึ่ง สอง ใช่ไหมคะ สองอะไรได้แปดคะ สอง สี่ แปด ใช่ไหมคะ ต่อไป สิบสี่ ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะ เราก็จะหารต่อค่ะ หารด้วยเลขสองเหมือนเดิมนะคะ สองอะไรได้สิบสี่คะ สอง เจ็ด สิบสี่ นะคะ อ่า เจ็ดเป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะคะ เราก็ตอบได้เลยนะคะ ตอบ ดังนั้น ห้าสิบหก เท่ากับ สอง คูณ สอง คูณ สอง คูณ เจ็ด นะคะ ต่อไปข้อสี่นะคะ หกสิบสาม นะคะ อ่า หกสิบสาม หาร หกสิบสาม เป็นเลขคี่ใช่ไหมคะ สังเกตไหมคะ เป็นเลขคี่ ครูเจี๊ยบจะหารด้วยสองก็ไม่ได้นะคะ ครูเจี๊ยบก็จะไล่จำนวนเฉพาะตัวถัดไปก็คืออะไรคะ คือสามค่ะ ก็เขียนสาม สามคูณอะไรได้หกคะ สาม สอง หก นะคะ สามคูณอะไรได้สามคะ สาม หนึ่ง สาม อ่า ต่อไป ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ยี่สิบเอ็ด หารต่อได้อีกไหมคะ หารต่อได้อีกนะ หารอะไรคะ ครูเจี๊ยบก็จะหารด้วยสามต่อ สามอะไรได้ยี่สิบเอ็ดคะ สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด นะคะ เจ็ด เป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องหารต่อแล้ว ตอบได้เลยนะคะ ตอบ ดังนั้น หกสิบสาม เท่ากับ สาม คูณ สาม คูณ เจ็ด นะคะ ข้อห้า เจ็ดสิบห้า อ่า เป็นเลขคี่นะคะ ครูเจี๊ยบจะหารด้วย สาม ก่อนนะคะ ไล่จาก สาม เนาะ เป็นเลขคี่ก็หารด้วย สาม สาม คูณอะไรได้คำตอบไม่เกินเจ็ดคะ สาม สอง หก นะคะ นำเจ็ดลบหกเหลือหนึ่ง เขียนหนึ่งหน้าห้าก็กลายเป็น สิบห้า สามคูณอะไรได้คำตอบคือ สิบห้าคะ สาม ห้า สิบห้า ใช่ไหมคะ ต่อไป ยี่สิบห้า ค่ะ ยี่สิบห้า หารต่อนะคะ ในเมื่อไม่ใช่จำนวนเฉพาะก็หารต่อนะคะ ครูเจี๊ยบจะหารด้วย ห้า นะคะ ห้า คูณอะไรได้คำตอบคือ ยี่สิบห้า ค่ะ หรือไม่เกิน ยี่สิบห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้า นะคะ อ่า ห้า เป็นจำนวนเฉพาะอยู่แล้วนะคะ เราก็ตอบได้เลยค่ะ ดังนั้น เจ็ดสิบห้า เท่ากับ สาม คูณ ห้า คูณ ห้า นะคะ ต่อไป หนึ่งร้อยสอง นะคะ หาร เป็นเลขคู่ ครูเจี๊ยบก็จะหารด้วยสองค่ะ สอง คูณอะไรได้ไม่เกินหนึ่ง มีไหมคะ ไม่มี ก็ใส่ศูนย์ ขยับถัดไปก็คือกลายเป็น สิบ เนาะ สองคูณอะไรได้คำตอบคือ สิบ ค่ะ สอง ห้า สิบ นะคะ สองคูณอะไรได้หนึ่งค่ะ สอง หนึ่ง สอง นะคะ ต่อไป ห้าสิบเอ็ด ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะคะ ยังหารได้อีกนะคะ เราหารต่อค่ะ หารด้วยแม่อะไรคะ เป็นเลขคี่ ครูเจี๊ยบไล่ที่หารด้วยสามค่ะ สามคูณอะไรได้คำตอบไม่เกินห้าค่ะ สาม หนึ่ง สาม นะคะ เอาห้าลบสามเหลือเท่าไหร่คะ เหลือสอง ใส่สองหน้าหนึ่งกลายเป็นยี่สิบเอ็ดใช่ไหมคะ สามคูณอะไรไม่เกินยี่สิบเอ็ดหรือได้ยี่สิบเอ็ดคะ สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ดนะคะ อืม เราได้คำตอบคือสิบเจ็ด สิบเจ็ดนี้เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ ดังนั้นเราตอบได้เลยนะคะ ดังนั้น หนึ่งร้อยสอง เท่ากับ สองคูณสามคูณสิบเจ็ดค่ะ ข้อเจ็ด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะคะ หารเป็นเลขคี่นะคะ ครูเจี๊ยบก็จะเริ่มที่สามเนาะ สามคูณอะไรได้คำตอบคือไม่เกินสิบสี่ค่ะ สาม สี่ สิบสองนะคะ เอาสิบสี่ลบสิบสองเหลือสอง เขียนสองหน้าเจ็ดกลายเป็นยี่สิบเจ็ดนะคะ สามคูณอะไรได้คำตอบคือยี่สิบเจ็ดหรือไม่เกินยี่สิบเจ็ดคะ สาม เก้า นะคะ ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไป สี่สิบเก้า นะคะ ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะ ยังหารต่อได้อีกนะคะ ครูเจี๊ยบก็จะหาร สี่สิบเก้า นะคะ อะไรคูณกันได้คำตอบคือ สี่สิบเก้า คะ เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า นะคะ อ่า ได้คำตอบเป็นเจ็ด จำนวนเฉพาะพอดีเลย ก็ตอบได้เลยนะคะว่า ดังนั้น หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เท่ากับ สาม คูณเจ็ด คูณเจ็ด นะคะ ต่อไป หนึ่งร้อยห้าสิบหก นะคะ หารค่ะ อ่า เป็นเลขคู่ คุณจะหารด้วยสองก่อนนะคะ สองคูณอะไรได้คำตอบคือหนึ่ง ไม่มีขยับถัดไปเลยนะคะ เป็นสิบห้าเนาะ สองคูณอะไรได้คำตอบคือสิบห้าค่ะ สอง เจ็ด สิบสี่ นะคะ เอาสิบห้าลบสิบสี่เหลือหนึ่งนะคะ เขียนหนึ่งนะ หก กลายเป็นสิบหก สองคูณอะไรได้สิบหกคะ สอง แปด สิบหก นะคะ ได้คำตอบแปดสิบเจ็ดนะคะ ยังต้องหารได้อีกนะคะ ครูจะจะหารด้วยสองเนาะ เป็นเลขคู่ สองคูณอะไรได้ไม่เกินเจ็ดค่ะ สอง สาม หก นะคะ เอาเจ็ดลบหกเหลือหนึ่ง เขียนหนึ่งหน้าแปด สองคูณอะไรได้คำตอบคือสิบแปดค่ะ สอง เก้า สิบแปด ใช่ไหมคะ สามสิบเก้า ยังหารต่อได้อีกเนาะ อะไรคูณกันได้คำตอบคือ สามสิบเก้า ค่ะ ก็จะหารด้วย สาม ค่ะ สามคูณอะไรได้ไม่เกิน สาม คะ สาม หนึ่ง สาม สามคูณอะไรได้ไม่เกิน เก้า หรือได้ เก้า คะ สาม สาม เก้า ได้คำตอบ สิบสาม เป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะคะ ตอบได้เลยค่ะ ดังนั้น หนึ่งร้อยห้าสิบหก เท่ากับ สอง คูณ สอง คูณ สาม และคูณ สิบสาม นะคะ จบหน้า สิบสาม และ สิบสี่ นะคะ หากนักเรียนไม่เข้าใจกลับวนซ้ำไปดูใหม่ข้างต้นได้เลยนะคะ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ